รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วครับ ช่อง สาม แจกรถทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสบายๆแบบนี้ แล้วมาลุ้นกันว่าวันนี้อาจจะมีใครบางคนได้ขับรถคันใหม่กลับบ้าน และนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิต ธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ เอส ยู วี ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ เมื่อวานเราได้มาเจอกับผู้เข้าแข่งขันทีมใหม่ทั้ง สาม ทีม พูดคุยให้ผ่อนคลายสักหน่อยจะได้หายตื่นเต้น วันนี้มาตามต่อว่าทีมไหนจะเอาชนะได้ก่อน ไปดูกันเลยค่ะ
สามทีมนี้จะมีหนึ่งทีมเท่านั้นที่เป็นแชมป์แล้วเขาไปเลือกรถยนต์ที่ชอบแล้วก็ตามหากุญแจที่ใช่เอ๊ะหรือมันอาจจะเป็นของแพรกับพิมพ์มั่นใจไหมฮะว่าเราเป็นแชมป์แน่
จิ้มรถไว้แล้วค่ะ
เลือกรถไว้แล้วด้วย
เลือกไว้แล้วค่ะ
สบายละโอเคแล้วโฟกกับก๊อฟนะฮะประเมินคู่ต่อสู้แล้วทีมเราเป็นแชมป์ไหม
คือ
ต้องรอต้องรอดูเนาะ
คือบอกว่ามันแบบเป็นดวงจริงๆครับนั่นเนี่ย
อย่างที่น้าบอกเลยครับว่าไวแล้วต้องแม่นด้วย
โอเค
ครับ
อ่าต้องรอลุ้นกันแล้วเพชรกับบอสนะฮะคิดว่ารถยนต์คันใหม่จะเป็นของเราไหมวันนี้
ก็
อันนี้เล็งไว้แล้ว
เล็งเลือกรถกันแล้วฮะ เราก็
หวังว่า
หวังว่าจะได้สำหรับข้อไหนที่เราไม่มั่นใจนี่เราก็จะใช้ทฤษฎีเดอะโมซัว
คือ
โมซัว
อ๋อ ทฤษฎีน่าสนใจรู้สึกว่าดาราใช้กันหลายคนนะฮะ ผมบอกเลยว่าเกมแจกรถปีที่แล้วนี่แจกกันเป็นว่าเล่นเรียกว่ารถออกจากรายการเยอะกว่าโชว์รูมมิตซูบิชิเลยนะฮะเรียกว่าแจกกันโอ้โหจ้าละวันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีเริ่มต้นเดี๋ยวเราจะให้เพชรกับบอสรอดูการแข่งขันก่อนนะฮะส่วนทั้งสองทีมที่เหลือประจำที่เลยครับ เอาล่ะตอนนี้ผู้แข่งขันทั้งสองทีมนะครับก่อนเริ่มต้นผมทบทวนกติกากันก่อนนะฮะระบบการเล่นแบบสามทีมนะครับทรีซัมก็คือว่าทีมใดที่ชนะสองครั้ง เข้าไปเลือกรถเลือกกุญแจเลยทีมใดแพ้สองครั้งกลับบ้านทันทีครับ และถ้าสุดท้ายเกิดผลชนะแพ้หนึ่งชนะหนึ่ง เท่ากันทุกทีมตัดสินด้วยวงล้อโบนัสนะฮะและในการแข่งขันแต่ละแมตช์เราจะแข่งกันสามข้อชนะสองข้อถือว่าเป็นผู้ชนะในแมตช์นั้นหนึ่งข้อมีสามแต้มย่อยใครได้สามแต้มได้ข้อนั้นไป
ครับ
และถ้าใครชนะข้อแรกก่อนได้เปรียบคู่ต่อสู้เพราะว่าอีกฝั่งจะกดดันทันที แพ้กับพิมพ์พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
โฟกกับกอล์ฟพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
โอเคลุยเลยครับคำถามข้อที่หนึ่งโบโบขอแนวทางข้อแรกหน่อยครับ เอาละเราจะพาพวกเราทุกคนเข้าสู่วงการเพลงครับ
อืม
นึกถึงนักร้องหญิง
น้องหญิง
ดังทุกคน และลองเดาอายุของพวกเธอกัน คำถามครับ ถามง่ายๆเลยศิลปินหญิงไทยคนใดมีอายุมากกว่ากัน ขึ้นมาสองภาพนะครับตบไฟคนแก่กว่านะครับไวแล้วต้องชัวร์มั่วโยนแต้มทันที
โอ้ my มาดูกัน
เอาล่ะผู้แข่งขันพร้อมนะครับ ภาพมา ทีมซาซาทาทายังครับยังไงโอ้โห โฟกกับก๊อฟเปิดเกมก่อนครับเลือกทาทายัง มั่นใจ
มั่นใจครับผม
ครับ
พิธีกรต้องลุ้นไหมหรือให้แต้มได้ทันทีเลยไหมต้องลุ้นหน่อยไหม
ลุ้นลุ้นครับ
ชัวร์ไหม
ลุ้นลุ้นครับ
ลุ้นครับ
ชัวร์นะโอเคลุ้นนะฮะทาทายังยังไงก๊อฟ
ครับ ยังไงอะ
ใช่ไหมโฟกใช่ไหม
ถูกครับถูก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 
มันเป็นคำตอบที่
ถูก
ยังไง
ถูก
มันผิดฮะโอ้โหทีมซาซาแก่กว่าฮะโอ้โหรับแต้มเฉย แพ้พิมพ์รับแต้มเฉยโอ้โหแก่กว่า นี่ไงฮะไวแล้วต้องชัวร์ด้วยนะเพราะนั้นแพ้พิมพ์เอาไปก่อนเลยหนึ่งแต้มนะครับสามแต้มชนะข้อนี้เลยนะฮะตั้งใจให้ดีนะครับ
ผิดเลยอ่ะ พี่
ไปกันต่อเลยนะครับไปกันต่อเลยมือรอที่ปุ่มเลยนะครับ ใครแก่กว่าศิลปินหญิงนะครับ ภาพมา ลูลาปามี่ยังไงโอ้โหตอนนี้แพ้กับพิมพ์ได้ตอบก่อนบ้างครับยังไงตีมือเพื่อนนะฮะ
ตีมือเพื่อนอะเพื่อนคือรอแล้ว
ด้วยความรีบตีมือเพื่อนโอเคเชื่อว่าปามี่แก่กว่าลุลา
ค่ะ ค่ะ
ทำไมคิดอย่างนั้นครับ
เห็นพี่ปามี่มานานม่
ใช
ากแล้วอะ
อ่า
คิดว่าเห็นออกอัลบั้มแบบไวกว่าพี่ลุลา
ถ้าใช่สองแต้มมาทันที ถ้าไม่ใช่โยนแต้มให้โฟกก๊อฟคืนเลยนะครับตอบมาแล้วปามี่มาทำไมพิมพ์
ผิดครับผิดผิด
มันถูกค่ะ
มันทำไมแพ้
ผิดผิดผิด
ถูกค่ะ
มันเป็นคำตอบที่ทำไมมัน
ผิด ผิด ผิด
ยังไงมันทำไมมันมันผิดฮะ ลุลาแก่กว่าครับโอนแต้มคืนโฟกก๊อฟไป
ขอบคุณนะครับผม
อ่าคืนกันไปคืนกันมาตอนนี้มีหนึ่งแต้มเท่ากันไปกันต่อเลยครับศิลปินหญิงคนไหนแก่กว่านะครับผู้แข่งขันพร้อม ภาพมา สายโมเมครับสายเจริญปุระโมเมนภัสสรครับนี่มาจากยุค เก้าสิบ ทั้งคู่นะครับและแพรพิมพ์ได้ตอบก่อนและเลือกพี่สายเจริญปุระถ้าใช่คุณได้สองแต้มไม่ใช่โอนให้โฟกัสเลยนะครับ
ไม่ทัน
และพี่สายเป็นคำตอบที่ทำไมพิมพ์
ถูกค่ะ
ต้องถูกแล้วแหละ
แพร มันเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูก
ถูกค่ะ
มันใช่ไหม
ใช่
มันยังไง
ใช่
ใช่
ถูกต้องครับผม เอเอาแล้ว พิมพ์แพ้มีสองแต้มนะครับต้องการอีกแต้มเดียวขึ้นนำหนึ่งศูนย์ทันทีโฟกัสเร่งมือนะครับ
ครับ
ยังอยู่กับคำถามเดิมครับว่าศิลปินหญิง คนไหนอายุมากกว่ากัน ไม่อยากจะบอกว่าแก่แล้วฮะอายุมากคือแก่กว่านั่นแหละฮะเพราะฉะนั้นผู้แข่งขันพร้อม ภาพมา ลุลาพิมพ์ซาซ่าแล้วครับคู่นี้เอาแล้วแหมมีดีเลย์อยู่แป๊บหนึ่งแล้วโฟกก๊อฟตัดใจตอบพิมพ์ซาซ่า
ใคร
เพราะอะไรครับก๊อฟ
ผมว่าเนี่ยผมเห็นพี่พิมพ์แต่เด็กเหมือนกันครับ
อืม
พี่ลุลาเนี่ยผมเพิ่งเห็นมาตอนโต
อ่า
ผมก็เลยคิดว่าพี่พิมพ์
เรียกว่าระยะเวลาในการทำงานในวงการเพลงนานกว่า ก็เลยประเมินว่าก็น่าจะแก่กว่า
ใช่ครับ
ถ้าใช่สองต่อสองแต้มในข้อแรกแต่ถ้าไม่ใช่โอนแต้มมาพิมพ์แพ้ขึ้นนำข้อแรก หนึ่งศูนย์ เลยนะฮะ พิมพ์ซาซ่าเป็นคำตอบที่ทำไมโฟก
ถูก ถูกครับถูก
ก๊อฟทำไม
ถูกครับ
มันเป็น
ซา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 
คำตอบที่ทำไมยังไงมัน
ซาซา
มันผิดนะฮะ ลุลาแก่กว่าพ่อนั้นพิมพ์กับแพ้นำก่อนหนึ่งนะนะ
ศิลปินหญิงที่มาเป็นตัวเลือกของเรานั้น บางคนยังออกผลงานเพลงอยู่ แต่บางคนก็ย้ายมาเล่นหนังเล่นละคร ให้เราได้เห็นฝีมืออีกด้าน แต่ทุกท่านล้วนแต่อยู่ในวงการบันเทิงมานาน แถมยังอยู่รุ่นราวคราวเดียวกันอีกด้วยค่ะ เริ่มกันที่ศิลปินสาวที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์อย่างสาวลุลากัญญารัตยพรชัย ถือได้ว่าเป็นนักร้องหญิงมากความสามารถ ตัวแม่อีกหนึ่งคนในวงการเพลง เกิดวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ซึ่งปัจจุบันก็มีอายุ สี่สิบ ปีแล้วล่ะค่ะ โอ้โห ทำไมหน้าเด็กขนาดนี้เนี่ยต่อกันด้วยอดีตเกิร์ลกรุ๊ปสาวสุดฮอตยุค เก้าสิบ อย่างพิมซาซาหรือพิมมาดาบริรักษ์สุภกร หนึ่งในสมาชิกของวงซาซาที่ครั้งหนึ่งเคยโด่งดังและถือเป็นต้นตำรับเกิร์ลกรุ๊ปของไทย เกิดห่างจากสาวลุลาไม่ถึงเดือนเท่านั้นค่ะ อีก สาม เดือนถัดมาก็ถึงวันเกิดของนักร้องสาวน้อยในตำนานอย่างทาทายัง อดีตสาวน้อยมหัศจรรย์ที่เคยออกอัลบั้มแรกก็มียอดขายเทปทะลุล้านตลับกับตอนนี้ที่สวมบทบาทคุณแม่สุด strong ของลูกชายสุดที่รักอย่างน้องเรนั่นเองค่ะ ไปกันต่อที่นักร้องนักแสดงมากฝีมืออย่างคุณซาเจริญปุระที่เรียกได้ว่าเป็นดาราเจ้าบทบาทที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาจากบทแม่นาคพระโขนงในภาพยนตร์เรื่องนางนาคเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งตอนนี้ก็มีอายุเข้าเลขสี่แล้วล่ะค่ะ แถมยังเกิดห่างจากสาวทาทายังแค่เก้าวันเท่านั้นเองมาถึงอดีตนักร้องสาวสุดแซ่บอย่างคุณโมเมนภัสสรที่เคยเป็นอดีตนักร้องและมีเพลงสร้างชื่อเสียงให้กับเธออย่างกระดุกกระดิกซึ่งได้ผันตัวไปเป็น beauty blogger ด้านความสวยความงามโมเมพาเพลินปัจจุบันก็มีอายุ สี่สิบ ปีเช่นเดียวกันค่ะปิดท้ายด้วยนักร้องสาวสุดติดอย่างคุณปามี่หรืออีฟปานเจริญที่มีอายุ สามสิบเก้า ปีแล้วค่ะแต่หน้าตายังอ่อนเยาว์เท่าเดิมเหมือนตอนปล่อยผลงานเพลงสุดฮิตอย่างอยากจะร้องดังดังซิงเกิลแรกที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากด้วยความเป็นตัวของตัวเองทำให้พี่มี่ได้รับความนิยมจากแฟนๆมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ผมย้ำเลยนะฮะในแต่ละแมตช์แข่งสามข้อ ตอนนี้พิมพ์กับแพรมีหนึ่งศูนย์แล้วคุณต้องการอีกข้อเดียวเป็นผู้ชนะในแมตช์นี้เลยนะฮะ โฟกกับก๊อฟยังไล่ทัน
ครับ
โอเคทั้งสองทีมพร้อมนะฮะผมไปต่อเลยนะครับคำถามข้อที่สอง โบโบขอแนวทางหน่อยครับอ่าเอาละหลับตานึกภาพ ชายหาดสวยงาม จังหวัดที่ติดทะเล นะฮะช่วงนี้จะเป็นช่วงต้นปีนะฮะเราก็ยังรู้สึกสนุกแล้วก็ยังจะนึกถึงช่วงเวลาวันหยุดที่ผ่านมาหลายคนไปภูเขาหลายคนไปทะเลนะฮะนึกถึงจังหวัดที่ติดทะเลเอาไว้และคำถามโบโบ ถามง่ายๆเลย จังหวัดไหนติดทะเล ขึ้นภาพสองจังหวัดจังหวัดหนึ่งติดทะเลจังหวัดหนึ่งไม่ติดทะเล ผู้งานพร้อม
พร้อมครับ
ภาพมา ยะลาปัตตานียังไงโอ้โหเอาแล้วใต้ทั้งคู่ครับ ทีนี้โฟกกับก๊อฟตอบปัตตานีแต่โฟกดูไม่มั่นใจ
เออโฟกคิดว่า
ยะลา
คือปัตตานีเป็นสามจังหวัดหรือเปล่านะฮะ
อ่า
ใช่ยะลาปัตตานี
เพราะว่าโฟกคิดว่าคือสมมุติว่าถ้าสมมติไม่ติดทะเลไทยอาจจะติดทะเลฝั่งแบบมาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาละ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
แต่ตอบมาแล้วนะฮะโฟกก๊อฟตอบมาแล้วปัตตานียังไงครับ
ถูกครับ
มาทำไมก๊อฟ
ถูกผิดครับถูกผิด
โฟกมาทำไม เฮ้ย
ถูกดิ
อ้าวคนอะไรแช่งตัวเองอย่างนั้น
ถูก นี่คิดว่านี่ตอบผิดอ่ะ
ไม่รู้ผิดถูกไงไม่รู้ต้องบอกถูกไว้ก่อนมาทำไมก๊อฟ
ถูกถูกอะไร
โฟกมาทำไม
ถูกถูก
มัน ถูกต้องครับผม ปัตตานีติดทะเลยาวมากหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรเลยนะฮะ
โอ้อืม
ยะลาไม่ติดเลยนะครับเอาละตอนนี้มีหนึ่งแต้มครับโฟกกับก๊อฟไล่ให้ทันใน
ครับครับผม
เออ
ข้อสองนะครับไปกันต่อจังหวัดไหนติดทะเลผู้แข่งขันพร้อม ภาพมา กรุงเทพราชบุรีครับ
ใครมาวะ
กรุงเทพกับราชบุรีเอาละตอนนี้แพ้กับพิมพ์ เลือกราชบุรี
ราชบุรี
มั่นใจไหมฮะ
โอ้มั่นใจนะคะ
มั่นใจนะฮะโอเคแต่แพ้ดูนิ่งๆไป
เพื่อนไม่มั่นใจเพื่อนไม่มั่นใจในตัวหนูเลยไม่ค่อยเที่ยวทะเลค่ะนะ
แพ้ดู แพ้ดูว่าเอ๊ะยังไงวะเนี่ยโอเคโฟกับก๊อฟข้อนี้ยังไงครับถ้าคุณเลือกได้
ปกติเราเที่ยวภูเขาค่ะ
ผมก็จะเลือกกรุงเทพเพราะว่าเป็นทะเลเทียมครับ
อ๋อสวนสยามอะฮะ
ทะเลกรุงเทพหนึ่งก็ได้นะ
ตบ เดี๋ยวนะฮะตบปากแตกฮะทะเลจริง
แต่ว่ามันอาจจะเป็นกรุงเทพก็ได้นะครับเพราะว่าแม่น้ำแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไหลลงสู่ทะเลหรือเปล่าครับ
เอาทะเลจริงฮะ อ่ามีเหตุผลมีเหตุผล
เออมันอาจจะมี
มี theory มี theory
แต่ตรงนั้นเป็นส่วนกรุงเทพหรือเปล่าอันนี้สิเพราะฉะนั้นราชบุรีเป็นคำตอบที่ทำไมพิมพ์
ต้องถูก ต้องถูกค่ะต้องถูกค่ะ
แพ้ มัน
ถูกค่ะ
ยังไง
ต้องถูกค่ะ
เป็นคำตอบที่
ถูกไหม
ยังไง
ถูกไหม
มันผิดฮะ กรุงเทพ บางขุนเทียนไง เจ็ดกิโลเมตรบางขุนเทียน
ครับ
โอเคบางขุนเทียนคือลงพระรามสองทางไปหัวหิน
ท้องไปเลย
บางขุนเทียน
แต่ก่อนออกเขตกรุงเทพมันจะมีบางขุนเทียน
อืม
อ๋อครับ
ครับ
อ่าตรงนั้นแหละฮะ
มันเป็นชายเลนใช่ไหมครับ
เป็นทะเลบางขุนเทียนติดอยู่เจ็ดกิโลเมตรนะฮะเอาล่ะตอนนี้
เฮ้ย
โอ้โหพลิกกลับแล้วครับในข้อสองโฟกกับก๊อฟตอนนี้มีสองแต้มต้องการอีกหนึ่งแต้มเพื่อตีเสมอนะครับ
ครับ
ครับ
เอาละเพราะนั้นพิมพ์กับแพร เร่งมือหน่อยนะครับจังหวัดไหนติดทะเลครับ ภาพมา ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราครับโอ้โหเอาแล้วตอนนี้โฟกกอล์ฟตอบก่อนครับเลือกฉะเชิงเทรา
เราเห็นน้ำ
ดูมั่นใจ
อืมหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับเพราะคิดว่าคือ
ผมชอบอาการมั่นใจคุณมากมีอาการดึงดาวเหมือนอะไรบางอย่าง
ฉะเชิงเทราอะครับมันเป็นจังหวัดที่แบบต่อออกไปจากถ้าจะไม่ผิดคือสมุทรปราการถูกต้องไหมครับซึ่งถัดไปทางนั้นก็จะเป็นอีกนี่ก็คือชลบุรีมันอาจจะมีพื้นที่บางส่วนที่อาจจะอยู่แบบเฉียดเฉียดกับชลบุรีที่ติดทะเล
โอเค ถ้าใช่แล้วก็โฟกกับก๊อฟตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งในข้อสองเลยนะฮะถ้าไม่ใช่โอนแต้มคืนให้พิมพ์กับแพรนะฮะ ฉะเชิงเทราติดทะเลไหมมันติดไหม
ติดครับ
ใช่ไหมข้อนี้ถูกโฟกใช่ไหม
ถูกครับ
ก๊อฟชัวร์ไหม
ถูก
มันเป็นตอบที่ทำไม มันถูกต้องครับ ติดอยู่ สิบหกจุดห้า กิโลเมตรนะครับและในข้อที่สองนะครับโฟกกับก๊อฟตีเสมอได้อย่างรวดเร็วหนึ่งต่อหนึ่งคะแนน
จาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดของประเทศไทยมีจังหวัดที่มีพื้นที่ติดทะเลทั้งหมด ยี่สิบสาม จังหวัดประกอบด้วยจังหวัดทางฝั่งอันดามัน หก จังหวัดและฝั่งอ่าวไทย สิบเจ็ด จังหวัดค่ะเริ่มด้วยจังหวัดชายแดนใต้อย่างปัตตานีเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลตะวันออกของภาคใต้ติดกับอ่าวไทยซึ่งมีชายฝั่งทะเลยาวถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวค่ะตามมาด้วยเมืองแปดริ้วอย่างฉะเชิงเทราที่มีชายฝั่งทะเลยาวประมาณ สิบหก กิโลเมตรครึ่งที่อำเภอบางปะกงนั่นเองสุดท้ายด้วยเมืองหลวงมหานครของไทยอย่างกรุงเทพมหานครก็เป็นอีกจังหวัดที่มีพื้นที่ติดทะเลแต่สั้นเพียง เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นซึ่งอยู่ในเขตบางขุนเทียนค่ะ
พิมกับแพร โฟกกับก๊อฟข้อนี้คือข้อตัดสินแล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์แรก ชนะสองทีเลือกรถเลือกกุญแจแพ้สองทีกลับบ้านเลยเพราะฉะนั้นเก็บแต้มชนะเอาไว้ก่อนอุ่นใจกว่านะครับคำถามข้อที่สาม โบโบ ขอแนวทางคำถามหน่อยครับ กินผักไหม
กินค่ะ
กินไหม
กินค่ะ
โฟกเขี่ยผักทิ้งเปล่า
ใช่ครับไม่กิน
แน่นอนกินผักไหม
กินครับ
ข้อนี้มีไว้สำหรับเด็กกินผักโดยเฉพาะเลยนะครับคำถามครับ ง่ายๆเลยผักอะไร แพงกว่ากัน เรายึดราคาจาก Tesco Lotus ออนไลน์วันที่ถ่ายทำนี่เลยนะครับเทียบกันเป็นกิโลกรัมเลย
แต่อ่ะพี่
จะมีภาพผักสองภาพตบไฟฝั่งที่แพงกว่า และข้อนี้ตัดสินแล้วนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในแมตช์แรก เอาละเพราะนั้นผู้แข่งขันพร้อม ภาพมา โหระพากะหล่ำปียังไงเอาละตอนนี้พิมพ์กับแพร
โหระพา
กะหล่ำปลี หนึ่งกิโลกรัมกับโหระพาหนึ่งกิโลกรัมคุณเชื่อว่ากะหล่ำปีแพงกว่า
เพราะกะหล่ำปีมัน
หนักกว่า ไม่เกี่ยว
มันดูน่าจะขายดีเพราะมันเอาไปทำได้หลายเมนู
มันได้หลายเมนู
โหระพาก็ทำได้หลายเมนู
ไม่แต่โหระพามันปลูกกินที่บ้านได้มันก็ไม่จำเป็นต้องแพงไหมคะ
เฮ้ยน่าสนใจ
มีเทอรี่มีเทอรี่
คือบางบ้านเนี่ยก็มีปลูกกะเพราโหระพาแต่ไม่เห็นบ้านไหนปลูกกะหล่ำกินเอง มีประเด็น
มีเทอรี่มี
ตอนนี้ตอบมาแล้วกะหล่ำปีถ้าใช่หนึ่งแต้มมาก่อนเลยแพรมันทำไมกะหล่ำปี
มันถูกค่ะ
พิมพ์มันยังไง
หันไปถามแม่ก่อน <laughs> มันต้องถูกค่ะ
มันยังไงแพร และพิมพ์และแพร
ถูกไหมถูกไหม
มัน มันผิดฮะ กะหล่ำปีถูกกว่าโหระพาครับโหระพาแพงกว่าจริงๆเอาละโฟกกับก๊อฟมีหนึ่งแต้มแล้วนะครับพิมพ์กับแพรตั้งใจให้ดีนะฮะ
เพราะว่ามัน
ในปริมาณที่เท่ากันใช่ไหมครับ
เท่ากันเลยหนึ่งกิโลกรัมเท่ากัน
อืมโอเค ครับ
เท่ากันโอเค
ผักไหนดูดีกว่ากัน
เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังเลยตอนจบว่าอะไรกิโลเท่าไหร่แล้วกันนะครับ ผู้แข่งขันพร้อมนะครับ ภาพมา มะเขือเปราะกับกวางตุ้งครับเอาละตอนนี้พิมพ์กับแพร สายผักนี่เราสายผัก ตอบก่อนตลอดแต่แต้มได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เชื่อว่ากวางตุ้งแพงกว่ามะเขือเปราะ
หนูเชื่อว่า
มะเขือมันหนัก
กวางตุ้งมันแพงกว่าเพราะว่ามันหาตามแบบในตลาดยาก
ยากกว่า
อ่า
ยากกว่ามะเขือก็
มะเขือเปราะหาได้ตามตลาดทั่วไป
โอเค
ค่ะ
คือกวางตุ้งดูเป็นผักหายากดู rare item
ใช่ค่ะ
ยาก
ในขณะที่มะเขือเปราะนี่วางกันเกลื่อนเลย
ยาก
ใช่
ทีนี้ต้องมาลุ้นนะฮะถ้าใช่หนึ่งแต้มมาแต่ถ้าไม่ใช่คุณเหงื่อตกเลยนะฮะเพราะโยนแต้มเขาสองแต้มเลยนะฮะ
ใช่แหละ
กวางตุ้งมาทำไมพิมพ์
ต้องใช่ค่ะ
ต้องใช่ค่ะ
แพ้
ใช่ค่ะ
มันเป็นคำตอบที่ผิด
ถูกต้อง
ถูก
ยังไงมัน
ถูกถูกเก่งกันหมดละ
เฮ้ย มันผิดนะ มะเขือเปราะแพงกว่าเอาแล้วตอนนี้โอ้โหโฟกก๊อฟ โดยเฉพาะโฟกเด็กไม่กินผักแต่รับไปแล้วสองแต้ม โฟกกับก๊อฟคุณต้องการแต้มนี้
ครับ
เพื่อชนะในแมตช์นี้เลยนะฮะ
ครับ
ภาพมา หอมหัวใหญ่กับแตงกวาเอาแล้วเป็นอีกครั้งที่แพรกับพิมพ์ได้ตอบก่อนซึ่งแพรดูไม่โอเคกับสิ่งที่ตัวเองตอบเลย
แตงกวาน่าจะแพงกว่าแต่มือลั่น
โอ้โห มือลั่นไปอันนี้ไม่มั่นใจเลย
ไม่มั่นใจ
เอาละฮะโฟกกับก๊อฟพิมพ์กับแพรเขามอบตัวแล้วเขาสารภาพเลยว่าเขามือลั่นเพราะเขาอยากตอบแตงกวาเพราะนั้นต้องลุ้นเลยคุณอาจจะตัดสินใจผิดแต่ไปอยู่ในจุดที่ถูกก็ได้หรืออาจจะโอนแต้มให้เขาเป็นผู้ชนะเลยเพราะฉะนั้นพิมพ์ยังไงหอมหัวใหญ่มาทำไมพิมพ์ไม่ลุ้นแล้ว
มัน มันลั่นค่ะ
แพรมันยังไง
มันลั่นค่ะ
มันเป็นคำตอบที่ทำไม มันผิดครับผมแตงกวาแพงกว่าฮะเพราะนั้นโอ้โหในแมตช์นี้นะครับ
เรียกว่าฝั่งนี้ไม่เล่นกับเราเลย
โฟกกับก๊อฟนะฮะเป็นผู้ชนะนะครับ
เย้
เรานี่ก็กินผักอยู่ทุกวันซื้อกันเป็นประจำแต่ตอนซื้อน่ะจำราคากันได้หรือเปล่าเริ่มกันด้วยพืชสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมอย่างใบโหระพานิยมนำมาใส่อาหารเพื่อเพิ่มความหอมและรสชาติให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นนอกจากนี้ยังมีสรรพคุณมากมายสามารถป้องกันโรคหัวใจและโรคมะเร็งได้โดยโหระพามีราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ เก้าสิบเก้า บาทเชียวเลยค่ะถัดมาด้วยผักเครื่องเคียงอย่างมะเขือเปราะที่ราคากิโลกรัมละ หกสิบห้า บาทเป็นผักชนิดหนึ่งที่คนไทยนิยมรับประทานคู่กับน้ำพริกลาบส้มตำและซุปหน่อไม้อีกทั้งยังนำมาประกอบอาหารได้ไม่ว่าจะเป็นแกงเผ็ดหรือซุปมะเขืออื้อหือน่ากินทุกเมนูเลยค่ะอีกหนึ่งผักใบเขียวที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันอย่างกวางตุ้งที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันในบะหมี่เกี๊ยวซึ่งเราไม่นิยมทานเป็นผักสดมากนักเพราะเป็นผักที่มีความเหนียวจึงต้องนำมาทำให้สุกก่อนทานซึ่งราคาตกอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมค่ะต่อกันด้วยผัก superfood อย่างแตงกวาซึ่งเป็นผักปลูกง่ายให้ผลผลิตเร็วการเก็บรักษาง่ายกว่าผักชนิดอื่นๆทำให้ราคาไม่สูงมากนักอยู่ที่กิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาทโดยการรับประทานแตงกวาช่วยชดเชยน้ำที่ร่างกายขาดไปได้เป็นอย่างดีค่ะมาถึงผักสารพัดประโยชน์อย่างหอมหัวใหญ่ที่ราคาเพียง สามสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมเป็นของคู่ครัวที่เราใช้ทำอาหารได้หลากหลายเมนูแถมยังมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อลดอาการกระตุกของกล้ามเนื้อมีฤทธิ์มากในการขับสารพิษทั้งที่เป็นโลหะหนักและพยาธิอีกด้วยละค่ะสุดท้ายด้วยผักยอดนิยมของคนไทยอย่างกะหล่ำปลีถือได้ว่าเป็นผักที่มีใยอาหารสูงและมีวิตามินที่มีประโยชน์ต่อร่างกายโดยเฉพาะวิตามินซีสูงนำไปประกอบอาหารได้เกือบทุกเมนูไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดมีราคาแค่กิโลกรัมละ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
เอาละเพราะนั้นตอนนี้ โฟกกับก๊อฟนะฮะคุณไปนั่งพักรอการแข่งขันเพราะตอนนี้คุณเก็บแต้มชนะไปแล้วนะครับอ่ะเชิญเลยครับไป
ครับ
แต่แพรกับพิมพ์ต้องยืนชดใช้เวรกรรมก่อน
ไม่เป็นไรนะคะคุณแพรคุณพริมถือว่ายังได้โอกาสแก้ตัวอีกรอบถ้ารอบหน้าแพ้ก็ได้พักแบบยาวๆเลยเออบอกบอกว่าไม่ต้องพักดีกว่านะคะสัปดาห์หน้าทีมนี้จะเอาชนะได้หรือไม่ห้ามพลาด
GOBANANAS.